สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่บ้านกรุงเทพค่ะทุกคน สาวชาวบ้านสวนนะคะ เข้ากทมค่ะ เขาเรียกว่า <laughs> บ้านนอกเข้ากรุงหรือเปล่าคะ <laughs> วันนี้นะคะเดินทางมาที่บ้านกรุงเทพนะคะ มาตั้งแต่วันที่15 15 15 15แล้วนะคะ เดินทางมาถึงที่บ้านกรุงเทพตอนตี 4ค่ะทุกคน <laughs> ดึกมากแล้วก็เพลียจัดเลยนะคะ กว่าจะได้ตื่นมาก็สาย แล้วก็ไปจัดร้านมาเดินทางมาที่กรุงเทพมีจุดประสงค์นะคะ ที่จะมา ขายของค่ะ อาชีพดั้งเดิมของรักจังก็คือ เป็นแม่ค้าขายของนะคะ ขายเสื้อผ้าค่ะทุกคน ลงสินค้าตามงานแสดงสินค้าต่างๆ ออกบูธตามห้าง แต่ตอนนี้เศรษฐกิจตั้งแต่พิษเศรษฐกิจโรคระบาด รักจังก็ปิดร้านทุกสาขา แล้วก็ไม่ได้ขายงานแสดงสินค้าตั้ง 4 ปีค่ะทุกคนโห 4 ปีตรงนั้นนะคะพอดีว่าอุปกรณ์ในการขายของหอรักจังก็เป็นเชลฟ์เป็นตู้เก็บสต็อกสินค้า ซึ่งนะคะมี ตัวเชลฟ์ ตัวตู้เก็บสินค้าก็จะเป็นเหล็กนะคะ และเป็นสแตนเลสคานที่จะเป็นแขวนเสื้อผ้าเนาะแต่ว่าตรงนั้นไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะเก็บไว้ 4 ปีกำลังจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่า ตู้ที่เป็นตู้ไม้เก็บสต็อกสินค้าผุพังเปื่อยเสียหายหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> ปรากฏว่าใช้งานไม่ได้เลยทำการรื้อนะคะกับลูกชาย2คนค่ะรื้อเอาตู้ที่เป็นไม้ผุๆออกจากเสาเหล็กนะคะ เพราะว่าตัวเสาเหล็กเนี่ยใช้งานได้ก็จริงนะคะ แต่อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอาไปใช้งานต่อไปพ่นกันสนิมได้ หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้คิดว่าจะใช้งานใด ๆ ก็เอาไปขายเป็นเศษเหล็กไปเนาะเพราะว่าตัวเชลฟ์อุปกรณ์ของรักจังที่เป็นขาเหล็กสแตนเลสอะไรพวกนี้นะคะ เยอะมากมายเพราะว่ามีเชลฟ์วางไว้ที่ตรงนั้นนะเยอะนะคะ หลายชิ้น ขาเหล็กนี่น่าจะเกิน 20 ขาค่ะทุกคนมันเป็นขาใหญ่ๆเนาะประมาณ3 คูณ 3นะคะ ความกว้างเป็นสี่เหลี่ยมนะคะทุกคนแล้วเป็น เหล็กตัน หนักแล้วก็แข็งแรงมาก ดังนั้นคือก็อย่างที่บอกแล้วว่า ตัวเหล็กใช้งานได้ ตัวตู้เปื่อยไปแล้วทิ้งขยะไปค่ะ ตัวขาเหล็กเนี่ยยังใช้งานได้นะคะ ต่อให้เขาเป็นสนิมเราก็เอาไปพ่นนะคะเอาไปพ่นแล้วก็มาใช้งานได้ อาจจะมาคิดกับลูกชายว่าเอ๊ะเราจะสร้างอะไรไหมเพราะว่าการที่จะสร้างอะไรหรือจะทำอะไรอ่ะถ้าเราใช้เหล็กเราก็ไม่ต้องไปซื้อเหล็กช่วงนี้เหล็กยิ่งแพงด้วยนะคะ แล้วท่อนเหล็กของที่เชลฟ์ของรักจังเนี่ยแข็งแรงมากเป็นแบบเสาเหล็กเลยนะคะ ทุกคน ดังนั้นก็เลยต้องคิดกันก่อนว่าจะขายดีหรือจะไปใช้ประโยชน์ดี แต่ที่สำคัญก็คือขนกลับบ้านสวนก่อนค่ะทุกคนก็ต้องขนกลับไปก่อนนะคะ ว่าเราจะได้ไปใช้ประโยชน์อะไรหรือไม่ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เราก็ไปขายที่บ้านสวนก็ได้ค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นอะไรที่ ส่วนที่เสียหายเราก็ทิ้งไปส่วนที่เรายังใช้ได้เราก็เก็บมาใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ก็ขายเป็นเศษเหล็กได้ค่าขนมกินก็ยังดีเนาะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าทุกอย่างทำเสมอ <laughs> เพราะว่าเชลฟ์อุปกรณ์ของรักจังตรงนี้เนาะรักจังก็คือ สั่งทำโดยตรง เอาไปวางไว้ที่ห้างหลายสาขาประมาณ3 สาขาเนาะที่เป็นเชลฟ์นี้ค่ะทุกคนค่ะสั่งทำแล้วมันก็ราคาสูงมากคือช่วงนั้นที่เราทำอยู่ในห้างเขาก็จะบังคับให้เราทำเชลฟ์เป็น สวยงามเป็นบูธสวยงามเราก็ต้องทำตามระบบระเบียบของกฎของห้างค่ะก็ต้องทำไปสั่งทำไปด้วยจำนวนก้อนใหญ่เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ารักจังทำการค้าตรงนี้อยู่ในห้างเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาอยู่ในห้างคุ้มแล้วกับการที่เราได้ลงทุนบูธลงทุนเชลฟ์ตรงนั้นไปเนาะแต่ที่ต้องเก็บไปเพราะว่าเศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจก็ตามที่ สภาวะเศรษฐกิจของโลกกันแล้วกันเนาะเพราะว่าก็ทั่วถึงเดือดร้อนกันหมดเนาะเกิดภาวะ ทำให้เกิดภาวะเหตุ <laughs> ที่ไม่สามารถจำหน่ายสินค้าขายได้หรือไม่ก็ออกงานแสดงสินค้าได้ทำให้4 ปีเต็มๆนะคะทุกคนค่ะที่รักจังไม่ได้มี รายได้เข้ากระเป๋าเลยก็เลยมามุ่งมั่นทำ creator ตรงนี้ไงคะระหว่างว่างๆ4 ปีเนี่ยค่ะ นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ณวันนี้ค่ะทุกคนนะช่วงนี้รักจังเดินทางเข้ากรุงเทพประมาณ2 เดือนนะคะรักจังจะเริ่มเอาสินค้าที่เป็น เหลือสต็อกจากที่ตัวเองขายจากจำหน่ายในห้างหรือออกงานแสดงสินค้าต่างๆมีเยอะมากมายเลยก็จะเอามาเซลล์ในงานแสดงสินค้าครั้งนี้ค่ะทุกคนลดนะคะ 50% เลยทีเดียวเชียวนะคะอันไหนพอเซลล์ขายลูกค้าได้รักจังก็จะขายให้หมดจะไม่ขนของกลับดังนั้นนะคะ ใครที่อยู่ละแวกใกล้ รักจังจะขายแสดงสินค้าที่สมุทรปราการตรงนั้นเขาเรียกสี่แยกเทพารักษ์นะคะทุกคนใครอยู่ใกล้ๆละแวกแถวนั้นมาอุดหนุนรักจังได้เลยนะคะมีทั้งกางเกงหญิงกางเกงของผู้ชายนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงอย่างเดียวล้วนๆนะคะมาอุดหนุนกันได้นะคะสินค้าเกรดดีคุณภาพดีค่ะทุกคนมาอุดหนุนรักจังได้นะคะพร้อมที่จะดูแล take care อย่างดีเลยค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ น้องไข่หวาน น้องไข่ปิดกล้องให้แม่ด้วยไข่หวานปิดกล้องค่ะน้องไข่หวาน